วันนี้วันที่ 10 มีนาคมค่ะ เป็นวันสงขลานั่นเองนะคะ
ค่ะ
ซึ่งความสำคัญของวันสงขลาแล้วก็กิจกรรมที่ทางจังหวัดจัดขึ้นจะมีกิจกรรมอะไรมั่งเดี๋ยววันนี้เราจะได้รวมพูดคุยกับท่านบุญนองชายแก้วค่ะผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสงขลาตอนนี้อยู่ในสายกับพี่รับขับเขาแล้วด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับผม
ค่ะหัวหน้าคะก่อนอื่นให้หัวหน้าได้บอกความสำคัญของวันสงขลาก่อนค่ะว่ามันมีความเป็นมาเป็นไปเป็นผือคะ
ครับสวัสดีครับผม วันสงขลาเป็นวันสำคัญของพี่น้อง ชาวสงขลาเป็นวันหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เป็นวันที่ เราได้มีการ อัญเชิญ ไม้ชัยพฤกษ์นะครับ ลงปักไว้ที่กลางเมืองสงขลา
ค่ะ
ค่ะ
โดย พระยาสงขลาในสมัยนั้นนะครับ เราก็ปักกันตั้งแต่ วันที่10 มีนาคม พ.ศ. 2385มาแล้วครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะว่านะคะที่นี่ปีนี้ค่ะกิจกรรมวันสงขลามีอะไรบางที่น่าสนใจภายในงานเนี่ยมีภายใต้มาตรการโควิด-19
ครับผม
มาตรการเป็นปันผือบ้างคะ
ครับผม สำหรับปีนี้นะครับงานวันสงขลาของชาวสงขลาและคนที่มาอาศัยอยู่ในจังหวัดสงขลาเราจะมีกิจกรรม จัดงานวันสงขลากัน3 วันนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่วันที่9 10และ11มีนา2565นะครับ
ค่ะ
กิจกรรมก็มีตัวพื้นที่ของจังหวัดสงขลา กิจกรรมแรกนะครับจะเป็นกิจกรรมทำบุญตักบาตร
ค่ะ
ค่ะ
บรรพชนคนสงขลา16อำเภอเลยนะครับจัดกัน
ค่ะ
ค่ะ
ตัวทั้ง16อำเภอของจังหวัดสงขลา ซึ่งในตัวเมืองสงขลานี่ครับ ใน ตัวเมืองสงขลาเองณพิพิธภัณฑ์สงขลานะครับก็จะจัดให้มีกิจกรรมมากมายนะครับเช่นพิธีสมโภชศาลหลักเมือง
ค่ะ
พิธีเวียนเทียน พระธาตุเจดีย์หลวงเขาต่างกวน
ค่ะ
กิจกรรมเสนาโดยกิจกรรมเสวนาโดยผู้ทรงคุณวุฒิ
อืม ค่ะ
นิทรรศการคนสงขลาต้นแบบ นะครับ และก็มีการจัด หมู่บ้านวัฒนธรรมของ อำเภอต่างๆ16อำเภอ
ค่ะ
มารวมแสดงสาธิตใต้ถอดภูมิปัญญา แล้วแสดงอัตลักษณ์ของความเป็นวิถีชีวิตของคนสงขลา ตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบันนะครับ
ค่ะ
นอกจากนี้ก็มี ศิลปะการแสดงพื้นบ้านหนังตะลุง มันมโนราในงานมากมายนะครับมีทุกคืนครับ
ค่ะ
ตั้งแต่วันคืนวันที่9 10 11นะครับ นอกจากนี้นะครับกิจกรรมต่างๆในงาน
ค่ะ
เราจะเรียนเชิญภูมิปัญญา ทางวัฒนธรรมจาก16อำเภอมารวมแสดง มากมายนะครับจะมี ต่างการแสดงวิถีชีวิต ของกินของฝากภูมิปัญญาด้านอาหาร ภูมิปัญญาขนมพื้นบ้านของกินของจ่ายนะครับแล้วก็ศิลปะการแสดงที่เป็นเอกลักษณ์ของอำเภอต่างๆ
ค่ะ
มานำเสนอในงานนี้นะมากมายนะครับ ครับผม
ก็มีของดีของเด่นจาก16อำเภอแล้วก็ภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างที่หัวหน้าบอกเลยเดียวถึงทั้งหมดกิจกรรมที่จัดขึ้นเนี่ยภายใต้มาตรการป้องกันโควิด-19 เรามีแนวทางเป็นเพื่อจะให้การจัดงานเนี่ยปลอดภัยทั้งผู้ที่ร่วมงานรวมถึงคนจัดงานนะคะ
อ๋อครับ พี่น้องเจ้าสงขลาและผู้มารวมกิจกรรมงานวันสงขลาเนี่ยต่างจังหวัดสงขลานะครับ โดยท่านผู้ว่าเจษฎาจิตรัตน์นะครับท่านก็มีมาตรการในการป้องกันโควิดสำหรับผู้ร่วมงานและ เครือข่ายวัฒนธรรมทุกฐานนะครับต้องปฏิบัติก่อนเข้างานก็ต้องผ่านกระบวนการคัดกรองนะครับ
ค่ะ
การผ่านกระบวนการคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิเว้นระยะห่าง
อืม
ในการเข้าร่วมกิจกรรมและต้อง ผ่านการตรวจ ATK
ค่ะ
มีความปลอดภัยในการร่วมกิจกรรม
ค่ะ
และสิ่งสำคัญใน กำชับให้ภูมิปัญญาและผู้ประกอบการไม่ว่านักแสดง ภูมิปัญญาที่เป็นหมู่บ้านวัฒนธรรม
อืม
ผู้เข้าร่วมงานนะครับ ต้องผ่านกระบวนการตามมาตรการป้องกันโควิดอย่างเคร่งครัด และ
ค่ะ
ค่ะ
ในงานนี้จะเน้น ให้ชิมให้ช็อป
อืม
แล้วก็ซื้อของกินของฝากกลับบ้านนะครับไม่รณรงค์ให้รับประทานอาหารในพื้นที่จัดงาน
ค่ะ
เพื่อความปลอดภัยในการป้องกันตามมาตรการโควิดนะครับผม
ค่ะก็มั่นใจได้นะคะแต่ว่าผู้ที่เข้าร่วมงานก็ต้อง
ค่ะ
มั่นใจครับมั่นใจได้เลยครับผม
ปฏิบัติตามมาตรการด้วยนะคะ
อืมค่ะที่นี่ค่ะถ้าน้องด้าและพี่ส้มโออยากอีไปร่วมงานค่ะสถานที่จัดงานทางข้องกินว่าการแสดงน้องด้าจะสามารถไปตรงไหนได้บ้างคะ
ท่านที่จะมาร่วมงานตรงมาได้เลยครับที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติสงขลานะครับอำเภอ
ค่ะ
ค่ะ
เมืองสงขลา นะครับ
ค่ะ
งานทุกอย่างต่างภูมิปัญญาศิลปะการแสดง และหมู่บ้านวัฒนธรรมของ16อำเภอจะอยู่ในบริเวณ ถนนข้างกำแพง ติดบริเวณ พิพิธภัณฑ์แห่งชาติสงขลาได้เลยครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ก็สามารถไปได้นะคะอยู่บริเวณพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติสงขลาทีนี้หัวหน้าคะถ้าพูดถึงจังหวัดสงขลากับศิลปะวัฒนธรรมที่จะควรค่าต่อการอนุรักษ์นะคะจะมีอะไรมั่งคะ
อืม
โอ้ศิลปะวัฒนธรรมที่ควรการอนุรักษ์ของจังหวัดสงขลานะครับมันก็มีมากมายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าเป็นแหล่งอารยธรรมแหล่งโบราณสถานและศิลปะการแสดง
อืม ค่ะ
ที่เป็นภูมิปัญญาของคนสงขลาไม่ว่าหนังตะลุง
ค่ะ
อืม
มโนรานะครับ ต่างๆเหล่านี้นะครับก็สามารถชมได้ในงานได้เลยนะครับและก็เป็นการอนุรักษ์ภูมิปัญญาของศิลปินที่มีอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดสงขลาล้วนๆเลยครับ
ค่ะ
ค่ะทีนี้กิจกรรมครั้งนี้ค่ะในเรื่องของการปลูกฝังให้เยาวชนคนรุ่นหลังเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมการสืบสานและก็สำนึกรักบ้านเกิดเมืองสงขลาเนี่ยมีการอนุรักษ์ให้เยาวชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมพันผือบางคะ
ครับผม สำหรับกิจกรรม ปลูกฝังเยาวชนและก็ประชาชนในพื้นที่อันนี้ก็เป็นจุดเด่นของทางจังหวัดสงขลาโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสงขลาเป็นกรณีพิเศษด้วยนะครับเพราะในงานครั้งนี้นะครับเราจะเปิดเวทีเปิดพื้นที่ สำหรับการรวมกิจกรรมของน้องๆเยาวชน
ค่ะ
ไม่ว่าจาก สถานศึกษามหาลัย ในพื้นที่นะครับเราจะเปิด
ค่ะ
ค่ะ
เวทีให้เกิดการเรียนรู้การแสดง และการอนุรักษ์ศิลปะการแสดงไม่ว่า นั่งลุงโนล่านะครับ ก็จะมีให้มีพื้นที่ให้น้องๆได้มีโอกาสร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยครับผม
อืมสุดท้ายเลยค่ะหัวหน้าค่ะได้โอกาสนี้ได้เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวสงขลาได้ไปร่วมกิจกรรมงานวันสงขลากันค่ะ
กับ ทางจังหวัดสงขลาก็เชิญชวน พี่น้องเยาวชนประชาชน และผู้ที่มาอาศัยอยู่ในจังหวัดสงขลารวมกิจกรรมวันสงขลาได้นะครับอย่างตันอยู่เลยนะครับแต่ว่าผ่านไปวันหนึ่งแล้วนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่สองนะครับ
ค่ะ อืม
ค่ะ
วันที่สองก็เชิญชวนนะครับ ในวันนี้ก็เราจะมี พิธีทำบุญตักบาตรเมื่อตอนเช้านะครับ
ค่ะ
มีพิธีบวงสรวงสมโภชศาลหลักเมืองโดย ท่านนิพนธ์บุญญามณีนะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาท่านเจตราจิตรัตน์นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ได้เป็นรวมพิธีในพิธีบวงสรวงนะครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมการแสดง ทางเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมนะครับนั่งลุงโนล่าศิลปะการแสดงและจะมีพิธีเปิดนะครับพิธีเปิดเวลา 18:30 น.นะครับที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติสงขลานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีโอกาสเรียนเชิญทุกท่านนะครับมารวมกิจกรรม
ค่ะ
ในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็น วันสำคัญทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดสงขลานะครับเป็นวันสงขลาเป็นวันที่คนสงขลาภาคภูมิใจ และควรจะร่วมกิจกรรมในโอกาสนี้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
และก็จะกิจกรรมวันสงขลา ฝากนำเรียนประชาสัมพันธ์นะครับเราจะจัดทุกปีนะครับทุกปี
ค่ะ
ค่ะ
ถึงกำหนดวันที่10 มีนา ของทุกปีเป็นวันสงขลาครับผม
ค่ะ
ค่ะ ได้เลยขอบพระคุณมากค่ะว่านะคะวันนี้ที่มาให้รายละเอียดของการจัดงานวันสงขลาให้ได้รับทราบกันด้วยนะคะขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
นี่ก็ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะก็เรียนเชิญนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนไปรวมกันรำลึกถึงการสถาปนาเมืองสงขลาแล้วก็ไปชมกิจกรรมของดีของดังจาก
ค่ะ อืม
16 อำเภอของจังหวัดสงขลาเพราะว่าต้องบอกว่าสงขลาเนี่ยเป็นจังหวัดเดียวนะคะในประเทศไทยเลยที่มีวันประจำจังหวัดนั่นก็คือวันที่
ค่ะ อืม
10 มีนาคม
ค่ะ
ก็เริ่มจากการนำเสาหลักเมืองที่เป็นเสาไม้ชัยพฤกษ์ที่ได้รับพระราชทานจากพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัวในวันที่
ค่ะ
10 มีนา 2385 มาตั้งไว้ที่ศาลหลักเมืองสงขลาซึ่งอยู่ที่ถนนนางงามอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาจนถึงปัจจุบันค่ะพี่น้องประชาชนหลายคนก็ไปกราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็จะได้รู้ว่าความเป็นสงขลาก็คือเริ่มจากคือเมืองสงขลามีมาก่อนแล้ว
ค่ะ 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 อืม
แต่ว่าวันสงขลาก็คือเริ่มนับจากวันที่มีเสาไม้ชัยพฤกษ์มาอยู่ที่ศาลหลักเมืองสงขลานั่นเองเพราะฉะนั้นงานวันสงขลา9ถึง11ยังมีเวลาอยู่นะคะสามารถไปร่วมงานกันได้ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติจังหวัดสงขลาค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ